ตอนนี้เรากำลังขับรถออกจากฟุตเซินนะครับ เรากำลังจะไป Colmar ประเทศฝรั่งเศสนะครับ Colmar เนี่ยเป็นเมืองท่านะครับที่เป็นเมืองรอยต่อระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับเยอรมัน มันอยู่ใกล้กันมากๆนะครับ ที่นี่เขาบอกว่ามีหมู่บ้านที่สวยงามมากๆ เราจะไปเดินเล่นและจะไปกินอาหารที่นั่น เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านนี้กันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างไปกันเลย แล้วตอนนี้ผมก็มาถึง Colmar แล้วนะครับ Colmar นี่เป็น ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อยู่ติดกับชายแดนของเยอรมัน เราออกเดินทางมาจากสตุตการ์ดนะครับ แล้วก็แวะเข้ามานี่ประมาณใช้เวลาเดินทางจากสตุตการ์ดมาถึงเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง เกือบ สาม ชั่วโมงนะครับ เราไม่เคยมาที่นี่มาก่อน เราเลยอยากขับมาดูว่าที่นี่มันสวยแค่ไหน และมันเป็นเมืองแบบไหน เขาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพสวยๆกันเลยดีกว่า เข้าไปดูเลย เข้ามาอยู่ใน ละแวกของแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้แล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า สุดยอดมากนะครับ เพราะว่าที่ Colmar เนี่ยเป็นเมืองท่าที่ติดอยู่กับชายแดนฝรั่งเศสกับเยอรมันนะครับ ตอนนี้ต้องหลบฝนก่อน ฝนตก เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็เราเดินทางมาตั้งแต่ออกจากซูริก เข้ามาพักที่มิวนิกสองคืน แล้วก็ไปนอนสตุตการ์ดหนึ่งคืน และก็วนมาที่ Colmar ที่ฝรั่งเศสนี่อีกหนึ่งวันนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็คือที่อินเตอร์ลาเกนเพื่อไปพักที่นั่นอีกสี่คืน เราก็จะไปถ่ายภาพที่นั่นนะครับ ยังไงกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ